ช่วยชั้นบนด้วย
ที่ชั้นบนน่ากลัวขนาดนี้เพราะปัญหารั่วซึม ตอนหลังคาเมทัลชีท จุดเสี่ยงรั่วของหลังคาเมทัลชีท รอยต่อระหว่างแผ่น รอยต่อสันครอบหลังคา บริเวณหัวน็อตยึดหลังคา แก้ไขถูกจุดหยุดรั่วด้วยผลิตภัณฑ์กันซึมจาก ที โอ เอ เริ่มที่ทำความสะอาดพื้นผิวด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง แล้วทิ้งไว้ให้แห้งสนิท หนึ่งถึงสอง วัน จากนั้นรองพื้นด้วย ที โอ เอ รัสเทค ให้ทั่วหลังคา แล้วทิ้งไว้ให้แห้งอย่างน้อย หก ชั่วโมง ถัดมาเริ่มที่ทาอะคริลิกกันซึมบริเวณรอยต่อ จากนั้นเสริมด้วยตาข่ายไฟเบอร์เมช แล้วทาอะคริลิกกันซึมทับอีกรอบ บริเวณหัวน็อตให้ทาอะคริลิกกันซึมให้ทั่ว สุดท้ายรอยต่อสันครอบให้ทาอะคริลิกกันซึม เสริมด้วยตาข่ายไฟเบอร์เมช แล้วทาอะคริลิกกันซึมทับอีกรอบ จากนั้นทาอะคริลิกกันซึมให้ทั่วหลังคา โดยไม่ต้องผสมน้ำอีกสองรอบ ในแต่ละรอบทิ้งไว้ให้แห้ง สองถึงสี่ ชั่วโมง แค่นี้ชั้นบนก็ไม่น่ากลัวจากหลังคาเมทัลชีทรั่วซึมไปอีกนาน ด้วยอะคริลิกกันซึมที่ทนน้ำขังได้นานถึง เจ็ดสิบ วัน ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roofseal